สวัสดีค่ะ ครูขิมจาก krutoohomeschool นะคะ วันนี้ครูขิมจะมาแนะนำวิธีการทำข้อสอบ First Language Exam ข้อที่เป็น Newspaper Report ค่ะ ค่ะ จากที่น้องๆ ส่วนใหญ่ก็จะทราบกันอยู่แล้วเนาะว่าข้อสอบ First Language Exam หลักสูตร CIE เนี่ย น้องๆ จะต้องเขียน format ได้หลากหลายมากเลยนะคะ ซึ่งหนึ่งใน format ที่น้องจะต้องเขียนให้เป็นก็คือ newspaper report หรือว่าการเขียนข่าวนั่นเองค่ะแล้วครูขิมก็แอบได้ยินมาจากน้องๆ หลายๆ คนนะคะ ว่าการเขียนข่าวหรือ news report เนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีสังเกตง่ายๆนะคะว่า format ของ news report อะค่ะมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างข้อสอบนะคะที่คำถามจะเป็น newspaper report ก็จะมี passage อย่างนี้เนาะตามที่เราเห็น แล้วก็ตามด้วยคำถามใช่ไหมคะ น้องๆ จะเห็นว่าคำถามข้อนี้เนี่ยเขา ask ให้ you เขียนเป็น newspaper report เลยนะคะ ตามด้วย three bullet point ตามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามีเวลาเล็กน้อยเราจะไปดูกันเลยค่ะว่า format ของการเขียน newspaper report หรือว่าการเขียนข่าวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะครูขิมสรุปไว้ให้แล้วตามนี้นะคะ ก็คือในการเขียนเกี่ยวกับ newspaper report เนี่ยค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ ก็คือมีทั้งหมด 4 ส่วนนะคะ4ส่วนตรงนี้มีอะไรบ้าง ส่วนที่ 1 ก็คือ headline นะคะ headline ก็คือ topic ของข่าวหรือว่าหัวข้อข่าวนั่นเองค่ะ headline ซึ่งอยู่ข้างบนสุดเลยนะคะ เราก็จะต้องแบบมีด้วยเวลาถ้าเราต้องเขียน news report นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย headline เนี่ยค่ะ จะมีให้ในโจทย์เลยก็คือ the headline will be given by the questions อันนี้น้องๆก็ copy แล้วก็ลอกแล้วก็เขียนไปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มี headline ให้น้องๆต้องเขียนเองค่ะ ส่วน summary หรือว่า lead ตรงนี้นะคะ จะเป็น paragraph เล็กๆ อีก 1 paragraph นะคะ ที่น้องๆจะต้องสรุปข่าวทั้งหมดไว้ใน paragraph เล็กๆ 1 paragraph นั้น ก่อนที่จะเริ่มเขียนข่าวอื่นๆ อันนี้เป็น format หนึ่งที่หลายคนไม่ทราบนะคะ แล้วก็ค่อยตามด้วย content หรือว่า details เพราะฉะนั้นตัว content หรือ details ตรงนี้ค่ะ จะยาวที่สุดเลยค่ะ ถามว่าแล้ว three bullet point หรือว่า bullet point ทั้ง 3 bullet point ของเราจะอยู่ตรงไหน 2 bullet point แรกส่วนใหญ่จะอยู่ใน content ค่ะ พูดง่ายๆก็คือ content หนึ่งเนี่ยก็จะมี 1 bullet point ใช่ไหมคะ แล้วก็ another bullet point อย่างนี้นะคะ ส่วน interview หรือว่า quotation เนี่ย มักจะไปอยู่ใน bullet point ที่ 3 ค่ะ ซึ่งโจทย์นะคะ question มักจะสั่งให้น้องๆ เนี่ยใช้ bullet point ที่ 3 เป็นการเขียนเกี่ยวกับ interview หรือว่าความคิดเห็นของผู้คนที่อยู่ในข่าวอยู่แล้วนะคะ คือโจทย์จะบอกเราอยู่แล้ว คราวนี้เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เราไปดูกับข่าวจริงๆ เลยดีกว่านะคะ ข่าวจริงๆที่ จากเว็บไซต์ Telegraph นะคะที่เขาเล่าข่าวแล้วใช้format ตามนี้เลยนะคะเราไปดูข่าวกันค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ครูขิมเลือกมาเพราะว่าเรื่องมันน่าสนใจดีน้องอาจจะไปหาอ่านเพิ่มเติมได้นะคะเราดูอย่างแรกเลยอย่างส่วนที่ 1 คืออะไรคะ headline headline นี้คือเขาบอกว่า Japanese man born to wealthy parents lives life of poverty after accidentally getting switched at birth นะเป็นข่าวเราจะรู้จากหัวข้อข่าวตรงนี้ทันทีเลยว่าเกี่ยวกับอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆคิดว่าต้องเขียนข่าวแบบคลุมเครือหัวข้อเนี่ยไม่ควรที่จะให้คนที่อ่านเนี่ยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอันนี้ไม่จริงนะคะ ต้องเขียนให้มันชัดเจน sum up อยู่ใน one sentence ถ้าน้องๆเขียนนึกหัวข้อข่าวที่สั้นกว่านี้ไม่ออกน้องๆก็เขียน1 sentence ไปเลยค่ะ นึกถึง 1 ประโยคที่มัน summarize ทั้งข่าวออกมาเลย อย่างเช่นประโยคนี้เป็นต้นใช่ไหมเราก็จะรู้ทันทีเลยว่าข่าวนี้เกี่ยวข้องกับผู้ชายชาวญี่ปุ่นใช่ไหมคะที่เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยนะคะ wealthy นั่นเอง แต่ว่าเขากลับต้องอาศัยอยู่ในความยากจน ต้องใช้ชีวิตแบบคนจนนะคะ live in poverty เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า getting switched at birth เนี่ยเราเวลาคนอ่านข่าวก็จะรู้ทันทีเลยนะคะว่าเด็กผู้ชายคนญี่ปุ่นคนนี้ถูกสลับตัวตอนเกิดทำให้แทนที่จะได้ไปอยู่กับครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวย เขาต้องไปอยู่ในครอบครัวที่จนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถูกสลับตัวโอ้ข่าวแค่ตัวข่าวมันเองมันก็น่าสนใจอยู่แล้ว น้องๆไม่ต้องพยายามที่จะคิดคำอะไรแปลกๆค่ะ อันนี้น้องๆจะเห็นว่าวิธีหนึ่งที่ใช้เขียน headline ได้เนาะถ้าน้องๆต้องเขียนเองคือ 1 ประโยค ที่ summarize ข่าวลงมาเสร็จแล้วคราวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นข่าวเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ย หลายๆ คนอาจจะไม่ได้สังเกต แต่ว่ามันจะมี first paragraph ค่ะ อยู่ 1 paragraph นะคะ ที่เป็น paragraph ที่เราเรียกว่าเป็น summary นะคะครูขิมเรียกว่ามันเป็น summary ครูขิมตั้งชื่อให้มันเองนะคะ เป็นข่าวตรงนี้ค่ะ summarize ลงมาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนอ่านเนี่ยที่ไม่อยากจะอ่านข่าวที่เป็น in detail อยากจะรู้แค่ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึง เขาก็อ่านแค่นี้ค่ะ อ่านแค่ paragraph แรกแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้วนะคะอย่างตรงนี้เขาก็ขยายความ บางทีหลายๆ คนเขาหลาย ๆ ที่อาจจะใช้คำพูดว่าเป็น extended title ก็ได้ extended headline ก็ได้ ก็คือเอา headline มาขยายความเป็นตรงนี้ประมาณนั้นนะคะอย่างตรงนี้เขาก็ขยายความมาว่า Japanese man born to wealthy parents grew up in poverty เห็นไหมคะแทนที่จะ live life of poverty ก็เพิ่มนิดนึงเป็น grew up in poverty after being given to another couple in a hospital 6 decades ago มีการขยายความนิดนึงว่า 60 ปีที่แล้วเลยนะคะก็แสดงว่าผู้ชายคนนี้มารู้ว่าตัวเองที่จริงแล้วเนี่ยโดนสลับตัวตอนเด็กตอนอะไร ตอนตัวที่เขาอายุ 60 แล้ว น่าเศร้ามากนะคะเขามีคำขยายความต่อนิดนึงค่ะเขาบอกว่า while the infant who took his place ก็คือเด็กผู้ชายที่ไปอยู่บ้านรวยใช่ไหมคะไปอยู่แทนที่เขาเนี่ย went to live a privileged life of private tutoring.
University and is today the head of a property firm. โอ้เศร้ามากเขามีการขยายความอีกนิดนึงค่ะ ว่าผู้เด็กผู้ชายอีกคนหนึ่งอะค่ะที่ถูกสลับตัวกลับได้ใช้ชีวิตแบบ privilege life เลย มี private tutoring university แล้วก็เป็น head of a property firm เหมือนกับรวบรวมข่าว summarize ทุกอย่างลงมาให้เราไว้ตรงนี้แล้วนะลองสังเกตดูนะคะว่าถ้าเป็น format ของการเขียนข่าวที่ถูกต้องจะต้องมี paragraph นี้ด้วย ซึ่งน้องๆก็ควรที่จะต้องเขียนไปในข้อสอบด้วยค่ะ คือน้องๆต้อง summarize ข่าวทั้งหมดใส่ลงไปตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่เป็น bullet point นะ bullet point ที่เราจะต้องตอบในข้อสอบเนี่ยค่ะ จะไปอยู่ใน content นะคะ ซึ่งตรงนี้จะใช้ตอบ bullet point สมมุติอันนี้เป็นข้อสอบของเราตัวนี้ก็จะเป็น bullet point ที่ 1 ประมาณนั้นนะคะ น้องๆจะสังเกตว่า เวลาตอบ bullet point น้องๆ ควรที่จะตอบเป็น paragraph เล็กๆ เห็นไหมคะ มันจะเป็น characteristic ของข่าวนะคะ paragraph มันจะสั้นๆ อย่างนี้ไปนะคะ เสร็จแล้วก็เราจะตอบตาม linear order ตาม situation นะคะ แต่ในห้องสอบไม่ยาก น้องๆ ก็แค่ follow ตาม bullet point เท่านั้นเองนะคะ เขาจะเรียงลำดับมาให้เราแล้วเสร็จแล้วสิ่งที่น้องๆต้องเขียนไปเรื่อยๆ ก็จะเป็น bullet point ที่ 1 ที่ 2 นะคะ ไล่ลงมา มาจนถึง bullet point ที่ 3 น้องๆ ก็จะต้องเริ่ม quote ค่ะ น้องๆ จะเห็นไหมคะว่าเขาจะขึ้นด้วย quotation เห็นไหมคะ เป็นการ support ด้วยบทสัมภาษณ์ของคนที่อยู่ในข่าวค่ะเนี่ยน้องๆ สามารถขึ้นต้นด้วย quotation ตามนี้ได้เลยเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็น quotation ทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ แม้แต่ข่าวจริงๆ ข่าวนี้ก็เขาก็เอามายัดไว้ตอนท้ายประมาณนั้นนะคะ ซึ่งที่ครูขิมบอกไปแล้วว่า quotation ส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะไปอยู่ใน bullet point ที่ 3 อย่างเงี้ยค่ะ อย่างตัวอย่างตรงนี้เขาบอกว่า explore some theory people you interview เห็นไหมคะ ให้ใส่เป็น quotation คราวนี้น้องๆ ก็จะเห็น format คร่าวๆ ของการเขียน newspaper report แล้วค่ะ น้องๆ ก็ลองเอาไป adjust แล้วก็ลองฝึกเขียนได้นะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างของข้อสอบที่เราเพิ่งดูไปเมื่อกี้นะคะ พอเขียนออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นี้ส่วนนี้ก็จะเป็น headline เห็นไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นส่วน summary paragraph เล็กๆ อาจจะเป็นแค่2ประโยคหรือถึง 4 ประโยคแค่นั้นก็พอนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการตอบ bullet point ที่1เนี่ยค่ะเลื่อนลงมาตรงนี้ก็จะเป็นการตอบ bullet point ที่2เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ตรงนี้เห็นไหมคะ จะเป็น quotation เต็มไปหมดเลย ตรงนี้จะเป็นการตอบ bullet point ที่ 3 ค่ะ อันนี้ที่ครูขิมอธิบายไปเป็นโครงสร้างแล้วก็ format คร่าวๆของการเขียน newspaper report เท่านั้นนะคะ การที่จะได้คะแนนดีก็คือน้องๆต้องเข้าใจ text แล้วก็ analyze ออกมาได้ แล้วก็แยก point ได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ต้อง develop ได้อีก ซึ่งการเขียนจริงๆแล้วเนี่ย มันจะก็ต้องขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะคะ ตรงนี้จะเป็นแค่ format ที่ทำให้น้องๆดูเผื่อเอาไปฝึกใช้ได้เฉยๆค่ะ